ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวันลบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบนะครับเราพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินดินดำน้ำดีหลังติดเขาติดน้ำ
อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในตำบลบ้านไร่อุทัยธานีครับ
ใช่ครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับใครที่อยากได้ที่ดินของอำเภอบ้านไร่แล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงครับพี่วรบ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้นะครับผมกับพี่วรบนะครับเราอยู่กันที่ตำบลบ้านไร่
อือฮึ
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีฮะ
ครับตำบลบ้านไร่เลยครับน้องต่อครับ
บ้านไร่แท้ๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นี้ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับ
ครับผม
ขนาดของแปลงพื้นที่เนี่ย6 ไร่ 44 ตารางวาครับพี่วรบ
ครับผม
คือว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าจะให้ผมเล่าในเรื่องของรายละเอียดนะครับ6 ไร่ 44 ตารางวาตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงครับพี่วรบ
อือฮึ
แล้วมีที่เกินไปเนี่ยคือทางด้านบนท่านผู้ชมเห็นไหมครับหลักแดงๆแล้วก็ที่ไถอยู่ที่เป็นสีแดงๆครับพี่วรบ
ครับที่ติดเขาเลยครับท่านผู้ชมครับ
ที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่มีการครอบครองคือทางเจ้าของเนี่ยนะฮะครอบครองทางด้านบนอยู่นะครับเนื้อที่7
อือฮึ
ไร่ครับพี่วรบ
ครับ7 ไร่เศษๆเลยครับ
รวมๆกันแล้วก็ 13-14 ไร่เศษ
ตรงนั้นก็แถมไปครับ7 ไร่นี่ครับ
ขายเหมาเลยครับพี่วรบ
อือฮึ
3 ล้านบาทสำหรับที่ดินแปลงนี้
น่าสนใจนะครับ
อยู่ในตัว ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่
โอ้วิวเขาเนี่ยล้อมรอบเลยครับแล้วที่สำคัญมีติด คลองสาธารณะด้วยครับน้องต่อ
ใช่ครับก็เป็นไปตามที่ผมรีวิว ขึ้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าคลองสาธารณะทางด้านหน้านะฮะ
ครับ อือฮึ
ท่านผู้ชมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าเนี่ยยังเข้ามาไม่ถึงนะครับแต่ก็สามารถที่จะต่อเข้ามาตามทางสาธารณะเข้ามาจนถึงแปลงที่ดิน
ครับ
นะครับโดยประมาณ1 กิโลเมตรครับพี่วรบ
ครับผม
แล้วก็ลงจากถนนลาดยางเส้นนั้นจะเป็นเส้นอะไรนะครับพี่วรบ
เส้นบ้านสนำไปบ้านหินตุ้มครับน้องต่อ
ก็จะไปอวตารรีสอร์ทนะครับไปสถานที่ท่องเที่ยว
ถ้ำเขาวงครับ
ก็จะใช้เส้นทางด้านหน้านะฮะถ้าทำโฮมสเตย์ตรงนี้ก็แวะมาพักได้เลยนะ
ใช่ครับ โอ้โหเหมาะเลยครับทำรีสอร์ทโฮมสเตย์ได้เลยครับ
สวยเลยนะครับพี่วรบ เข้ามาถึงแปลงที่ดินของเรานะครับจากถนนลาดยางก็1 กิโลเมตรเท่านั้นครับพี่วรบ
ครับ
จากตรงนี้นะครับจะห่างจากอวตารรีสอร์ท3 กิโลครับ ห่างจากวัดถ้ำเขาวงครับพี่วรบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ4 กิโลเมตรหรือว่าจะเป็นต้นไม้ยักษ์ก็แค่6
ครับ ครับ
กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตลาดเสาให้7
อือฮึ
กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่นะครับซึ่งตรงนั้นก็จะรวมไปถึงโรงพยาบาลครับสถานีตำรวจเซเว่นซีเจตลาดสด
ครับ
ธนาคาร
ครับ
นะฮะ8 กิโลเมตรเองพี่วรบ
ไม่ไกลเลยครับ
ก็บอกว่าท่านผู้ชมที่สนใจที่ดิน ปลูกบ้านนะครับทำสวนทำเกษตรนะครับหรือว่าจะทำโฮมสเตย์เพราะว่าที่ดินตรงนี้อยู่ในตำบลบ้านไร่อยู่ใจกลางสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ครับผมทำสวนเกษตรนี่ก็ค่อนข้างเหมาะเลยครับน้องต่อดินดีมากติดน้ำด้วย
มันต้องดีอยู่แล้วครับพี่วรบเพราะติดน้ำยาวเลยนะครับพี่วรบเห็นว่านะที่พี่วรบเนี่ยทำการบ้านมาเนี่ยตก
อือฮึ ฮะ
260 เมตร
ยาวๆเลยครับ
เนี่ยตรงที่รถผมจอดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะครับ
ครับ
ลักษณะคดเคี้ยวเลี้ยวนะครับตามลำคลองมา
อ่าฮะแล้วมีน้ำตลอดทั้งปีครับน้องต่อ
ละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมลงไปเดินดู
น้ำ
น้ำแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปทางด้านบนนะครับ
ดูเขาครับ
ตามผมมาครับ ในเรื่องของแนวขอบเขตครับพี่ลบเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
ครับ เสียเวลาครับน้องต่อ
ทางบ้าน
ทางด้านครับ
โอเคนะฮะทางด้านบน
ฮะ
นะครับทางด้านที่ติดเขาครับพี่ลบ
ครับผม
ก็จะเป็นทางด้านของทิศเหนือ
ใช่ครับ
ภูเขานี้เขาเรียกว่า
เขาถ้ำสุญญตาธรรมครับ
อันนี้ถูกไหมเนี่ย
เอาถูกครับ
ผมไม่ต้องแก้ใช่ปะ
มาไม่ต้องแก้ครับ
ครับ
มีถ้ำอยู่ข้างบนครับน้องต่อครับ
ครับผมซึ่งตลอดแนวความยาวที่ติดเขาครับพี่วรบ120 เมตร
ลักษณะเป็นเนินขึ้นไปเฉยๆขึ้นไปนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปตรงนั้นแหละแต่เดี๋ยวไปดูน้ำกันก่อนนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
เราก็จะทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะ
ทางด้านทิศใต้ครับ
มาตากล้องตามมาเลยนะครับทางด้านทิศใต้ครับพี่วรบก็จะติด
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรลำธาร
ลำธารครับเป็นลำธารเลยครับ
เป็นลำธารแต่เป็นลำธารที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ครับ
สามารถที่จะดึงน้ำเข้าไปทำการเกษตรทางด้านบนได้เลยนะครับพี่วรบ
ไม่ต้องเจาะบาดาลไม่ต้องขุดสระเลยครับน้องต่อ
น้ำนี่มีลักษณะไหลนะครับพี่วรบไม่ได้น้ำนิ่งๆนะ
อ่าฮะ น้ำเส้นนี้ไหลมาจากวัดถ้ำเขาวงครับแล้วก็ไปคลองกระเวนครับน้องต่อ
ครับผมอย่างตอนนี้ก็มีน้ำนี่ก็ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะถ้าผมภาษาชาวบ้านเลยก็ประมาณครึ่งหน้าแข้งแต่จะมีแบบนี้ไหลตลอดใช่ไหมครับพี่ลบ
อ่าฮะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเยอะกว่านี้แต่ก็ไม่ล้นออกมาจากนอกคลองครับ
ครับผม ท่านผู้ชมคงสงสัยว่ากับที่ดินแปลงนี้มีเหตุการณ์น้ำท่วมน้ำหลากบริเวณของแปลงที่ดินไหมครับพี่ลบ
โอ้ไม่ท่วมแน่นอนครับน้องต่อครับตรงนี้ระดับสูงจากระดับน้ำทะเลสูงมาก
ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่220 เมตรครับพี่ลบ
อืมอือหือ
ก็หมดปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมน้ำหลากนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวตามผมขึ้นไปทางด้านบนดีกว่าเมื่อเป็นการเสียนาฬิกา
เวลาครับ
ตามผมมาครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมกับพี่วรบนะครับเราก็มายืนอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับ
ที่ติดเขาครับ
ใช่ครับทางด้านบนเป็นจุดที่สูงที่สุดสำหรับแปลงที่ดินครับ
ใช่ครับ
สำหรับเส้นทางนะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมลงมาจากถนนลาดยางนะครับเข้ามาตามทางสาธารณะเป็นถนนดิน
ครับผม
นะครับรถเก๋งเข้าได้
ครับ
นะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินตรงนี้นะฮะโดยประมาณ1 กิโลเมตร
ทางสาธารณะก็จะเลาะติดเขามานี่แหละครับ
ครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูวิวเขาล้อมรอบนะครับตรงนี้ วิวเขาสวยครับพี่ลบ
ครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นวิวเขาของ อ่า อ่า นั่นแหละ
เอา
อวตารรีสอร์ท <laughs> ครับฝั่งนู้นอวตารรีสอร์ท
<laughs> อวตารรีสอร์ท ผมก็ไม่รู้ว่าพี่จะพูดอะไรไงผมก็อยากจะช่วยอะนะพูดถึงอะ
ครับ <laughs> ไม่ช่วยกันบ้างเลย แล้วก็ถัดไปก็เป็นถ้ำเขาวงครับเนี่ยเป็นทิวเขานี้เลย
เป็นต้องบอกว่าโซนเป็นโซนที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะมีวิวเขาแก่นมะกรูดเลยใช่ไหมครับพี่ลบทางด้านนู้น
ใช่ครับ ครับทางด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นทิวเขาของแก่นมะกรูดครับ
ไม่ได้ออกกล้องมานานแล้วครับพี่ลบลองไปทำท่าทำทางจกดินให้ท่านผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะครับ
ดินค่อนข้างดีเลยครับน้องต่อครับ
โดยสภาพของแปลงพื้นที่แต่ดั้งแต่เดิมทำอะไรครับพี่ลบวันนี้มาเห็นเขาถ่ายแล้ว
อ๋อเป็นแปลงที่ปลูกข้าวโพดไว้ครับ นี่นะครับดินก็จะแดงๆอย่างนี้นะครับท่านที่หาพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนนะครับก็แปลงนี้เหมาะมากเลยครับ
ครับผมพี่ลบครับตอนที่เรายืนอยู่ทางด้านทิศใต้ครับที่ติดกับไอ้คลองน้ำทางด้านนู้นน่ะ
ครับ
ทำไมลักษณะดินออกดำๆ
ตรงนั้นเป็นที่ลุ่มครับ สารอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะมีมากกว่าด้านบนมันก็จะเลยดินจะค่อนข้างดีกว่าเป็นดินดำๆเลยครับด้านล่างนี่ฮะ
ครับผม อย่างด้านบนนี้ก็เหมาะที่จะปลูกทุเรียน
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับที่ดินของอำเภอบ้านไร่ซื้อกับเรานะครับ
ครับ
ถ้าซื้อกับเราที่ดินแปลงนี้
มีบริการหลังการขายครับท่านผู้ชมครับ
ย้ำไปเลยพี่ลบย้ำไปเลยพี่เอาต่อเลย
ถ้าลูกค้าอยากทำอะไรครับจัดการให้หมดทุกอย่างเลยครับ
ผมอยากจะปลูกทุเรียนพี่ลบ
ปลูกหาพันธุ์ทุเรียนให้หาคนมาปลูกให้ครับ
หรือว่าถ้าผมอยากจะขุดตรงนี้อะไรอย่างนี้ล่ะครับ
มีบริการ ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าแมคโครเจาะบาดาลอะไร รถเข็นดินอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับ
โอ้ครับถ้าผมจะปลูกไม้ยืนต้น
อ๋อ เดี๋ยวปลูกให้ครับหาพันธุ์ให้ด้วยครับ
เป็นบริการดีๆจากพวกเรานะครับใช้คำว่าพวกเราเลยนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้มานะ
ครับ อ่าฮะ ไม่เคยมาเลย
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ลบนะครับ 100% นะฮะที่ดูแลหลังการขายสำหรับที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับแล้ว
ตอนนี้ก็วุ่นๆกับบริการให้ลูกค้านี่แหละครับ
ครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากได้ที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับปลูกบ้านทำสวนหรือว่าจะทำรีสอร์ทก็ทำได้นะครับเพราะพี่ลบสำหรับที่ดินเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดง
ครับ ใช่ครับ มาแล้วไม่ต้องกลัวไม่มีเพื่อนไม่ต้องกลัวเหงาครับมีวันลบเป็นเพื่อนครับ
ตกเย็นๆ
มานั่งคุยกันได้ครับ
คุยอย่างเดียว
ก็คุยเรื่อง ทำไร่ทำสวนนี่แหละครับ
ครับผมอันนี้ถือว่านอกเรื่องกันนะพูดถึงนะครับในเรื่องของแนวขอบเขตครับพี่วรบสำหรับที่ดินแปลงนี้เท่าที่เรายืนมองนะครับจะมีหลักหินทาหัวสีแดงเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงทางด้านล่างเนื้อที่เนี่ย6 ไร่เศษนะครับแล้วทางด้านบนก็อีก7
ครับ
ไร่นะครับเท่าที่เรา
เกือบ ครับ
แนวขอบเขตนะครับต้องบอกกับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นไปตามภาพมุมสูงทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เราตั้งใจทำงานนะครับลักษณะของการทำงานของเราในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสภาพอากาศวันนี้เย็นมากเลยครับพี่วรบ
ครับ ครับ อือหือ <chuckles> เหงื่อซิดเลย
เอาละครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างส่วนผมกับพี่วรบวันนี้คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ครับผม
เอาไว้พบครั้งหน้าครับ
อือหือ
สวัสดีครับ
บรรลบสวัสดีครับ